โอเคครับผมเรามาสัมภาษณ์พระอาจารย์ต่อนะหลังจากที่เมื่อกี้นี่ มีการต้อนรับแขกกัน หลายตัว <laughs> มีทั้งหมดกี่ตัวครับที่
11ตัว
11ตัวนะฮะ
1 1 1
ครับ โอ้เลขสวยนะฮะ
เออ
ก็ส่วนมากที่เมื่อกี้สอบถามจากพระอาจารย์แล้วไอ้ สุนัขพวกนี้มาจาก
ส่วนใหญ่ก็คือเขามาปล่อยแหละ
ครับ
เดิมทีก็วัดไม่ได้เลี้ยงหรอกพวกนี้นะ
ครับ
ทีนี้ก็ ชาวบ้านเอามาปล่อยเอาปล่อยก็มันมาถึงเราแล้วเนี่ยโอ้โห ความเมตตาของพระมันก็ต้องมี
ครับ
เลี้ยงไว้บางตัวก็ป่วยมา
อืม
ผอมโซมาเอาก็เลี้ยงเอาไปรักษา โอ้เฉพาะรักษาหมานี่หมดเป็นหลายหมื่นแล้ว <laughs>
<laughs>
แล้วก็ไอ้สามตัวนี้ก็คือแม่มันเป็นลูกหมาจร
ครับ
แม่เขาเนี่ย
อืม
ไปคลอดในบ้านของคนที่เลี้ยงไก่แล้วไม่ชอบหมา
ครับ
เสร็จแล้วก็วางยาเบื่อเลยกะเอาให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยปรากฏว่าแม่ตายได้2
อืม ครับ
วันไอ้พวกนี้ก็ร้องอีแท้เอียดตัวเล็กๆเท่ากับลูกหมูนี่แหละ
ครับ
หิวนม ก็มีคนที่เพื่อนบ้านข้างบ้านเขาก็ไปเห็นก็ไปดึงออกมา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็คิดว่าคงไม่รอดอ่ะ สุดท้ายก็ลองมาสอบถามดู ก็เลยเอามา ให้เราก็บอกเอาลองดู เอาตั้งแต่ ไอ้ <laughs> ป้อนนมเลย <laughs> โอ้นึกว่าไม่รอด
<laughs> ครับ
ก็รอดเนี่ยรอดมาได้สามตัวพี่น้อง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
ครับ
ไอ สิ่งต่างๆเสร็จที่นี่ก็สัตว์ก็อาศัยเยอะ มีสัตว์ป่ามีหมูป่ามี
อืม
กระรอกกระแตมีอะไรนกถ้าเป็นหน้านั้นก็ลิงมาเป็นฝูงเงี้ย
อืมมีลิงด้วยครับ
มีลิงเพราะมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง
ครับ
นั่นก็ความเมตตาสงสารนั่นแหละ
อืม คือหลังจากที่พักคลิปไปเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้พูดคุยกับพระอาจารย์ไปบางส่วนนะก่อนระลึกความหลังได้อ๋อเราเคยมาวัดนี้กับ เพื่อนผมนะประธานสายันนะแล้วก็ได้พูดคุยกับพระอาจารย์ครั้งหนึ่งแต่ ตอนนั้นจำไม่ได้พอเข้ามาได้พูดพอนึกออกนะฮะ
อ่า
ก็ถือว่ามาพูดคุยกันวันนี้ได้ความรู้จากพระอาจารย์เกี่ยวกับวัดเยอะเลยครับผม จริงๆแล้วตั้งคำถามไว้หลายคำถามแต่พระอาจารย์พูดมานี่คือ เป็นคำตอบที่ตอบทุกคำถามที่ในใจเหมือนรู้ว่าจะถามอะไรบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยว ฝากพระอาจารย์นิดนึงครับว่าวันที่ 25 แล้วก็หลังจากนั้น ถ้าพุทธศาสนิกชนคนไหนอยากจะมาฝึกปฏิบัติธรรมอยากจะมาเข้าคอร์สเรียนปฏิบัติธรรมนี้ต้องทำยังไงบ้างติดต่อได้ตรงไหนบ้างครับ
ก็มาติดต่อที่นี่นะ
ครับ
มาติดต่อที่นี่แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายก็ถ้าเรามีความมุ่งมั่นก็คือว่าตั้งใจก็คือเตรียมชุดขาว
ครับ
ถ้าเราจะรักษาศีลแปดก็เตรียมชุดขาวมาไม่ต้องมีอะไรมากมาย
ครับ
ก็มาขอศีลแปดมาขอที่พักก็มาทดลองปฏิบัติดู
ครับ
แต่นี่ง่ายๆไม่มีอะไรมากมายหรอกการปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่เรา มีความตั้งใจมีเจตนา
ครับ
แล้วเราก็มาลองฝึกหัดปฏิบัติดู เพราะฉะนั้นก็ถ้า มีผู้ที่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็มาติดต่อที่นี่ได้
ครับ
ที่นี่ก็มีที่พักเรื่องอาหารอะไรก็หลังจาก ที่พระเหลือจากพระบิณฑบาตฉันแล้วก็นั่นแหละเราก็ทานกันแต่เวลานี้ก็ยังรับจำนวนจำกัดอยู่
ครับ
ก็อย่างทุกวันนี้ก็มีคนมาปฏิบัติอยู่ประจำ แต่ก็มาจำนวนทีละ
อืม
4-5 คน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ทางไกลมากกว่า มาจากกรุงเทพมหานครมาจากทางไกลกันที่สนใจคนพะเยาเราน้อยมาก
อืม ครับ
น้อยที่มาจริงๆก็ประมาณบางทีนานๆทีก็จะเห็นโผล่มีคนสองคนนั่นแหละ
อืม สามารถมาคนเดียวก็ได้มาเป็นหมู่คณะก็ได้
ได้เหมือนกัน เพราะเรามีถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะฝ่ายอุบาสิกาน่ะเราก็มีแม่ชีอยู่แม่ชีก็เป็นพี่เลี้ยงมีที่พักให้เรียบร้อยแยกเป็นสัดส่วน
ครับ ครับ อืม
ฝ่ายอุบาสกหรือผู้ชายก็มีที่พักเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่กับพระอยู่ในป่าได้นะ
ครับ คือส
แล้วเราก็มีนำปฏิบัติตลอด
ครับ
มีการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าเป็นในพรรษาก็ทั้งเช้าทำวัดเช้านั่งสมาธิทั้งเช้าทั้งเย็น
อ๋อ
นี่เราก็ครูบาอาจารย์ก็ แนะนำอย่างพระอาจารย์ก็สอนวิธีการปฏิบัติ
ครับ
ก็ ตั้งแต่พระอาจารย์อยู่นี่ก็27พรรษาแล้ว
ครับ
คนที่มาเกี่ยวข้องกับวัดนี้เนี่ยโอ้เยอะแยะ
อืม
ที่มาปฏิบัติธรรมที่ท่าน
ครับ
คือมาอยู่ที่แรกคือเราไม่มีอะไรเลย
ครับ
เป็นป่าเป็นในสถานที่มีกุฏิมีอะไรที่พักเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
ก็จากที่ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวข้องลำบาก ทุกวันนี้ก็มีญาติโยมเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่อยๆมาปฏิบัติธรรมนี่ศรัทธาในการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะหนักแน่นดี
ครับ
คือคนเราเนี่ย มันเป็นศรัทธามันศรัทธามันมีหลายอย่าง
อืม
อย่างนึงคือฉาบฉวย
ครับ
มีความทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ไปหา คืออะไรที่มันจะแก้ได้ก็ไปอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มัน
อืม
ก็จะไม่ได้ถาวร
ครับ
ลงรากลึกอะไร
อืม
ไปบางทีก็ไปคุยไปทำบุญสุนทานหรือไป อะไรต่างๆนี่เนี่ยก็ สบายใจแต่พอไม่นานปัญหาก็ถูก
อืม
เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
มันไม่เหมือนกับการมาปฏิบัติธรรม
ครับ
ที่แก้ปัญหาตรงที่จิตตภาวนา
อืม
การภาวนาเรียกว่าการอบรมจิต
ครับ
ให้จิตเนี่ยให้มันเกิดความรู้จริงๆแล้วว่ารู้ให้รู้จักตัวเองว่ามันเวลานี้มันทุกข์เพราะอะไร
อืม อืม
เราต้องแก้ถึงให้มันรากเหง้าของมันว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนดับทุกข์เนี่ยดับตรงไหน
ครับ
ดับเราถ้าเรารู้สาเหตุมันแล้วเนี่ยเราดับถูกมันตรงประเด็น
ครับ
มันถูกจุดมันเพราะคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะได้รับผลแห่งการปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็ดับทุกข์ได้ดีแล้วก็ ทำให้เกิดศรัทธาอย่างหนักแน่น
ครับ
เพราะเห็นว่าที่วัดนี้ก็จะไม่มีอะไรอยู่กับธรรมชาติอยู่กับการปฏิบัติธรรมแล้วใครมาก็จะเอาธรรมะเป็นหลัก
อืม ครับ
ในการอบรมสั่งสอนในการบอกกล่าวมันคนปฏิบัติธรรมเหมือนที่มาที่นี่จึงน้อย โยมจะเห็นว่าที่นี่ไม่เคยโฆษณาวัดเห็นไหม
อืมครับ
จะเห็นไหมมีป้ายวัดบอกมั่งไม่มีโฆษณาที่ไม่มีพระอาจารย์ยังไม่เคยโฆษณาเลย
<laughs> ครับ ครับ
เราอยู่หน้าที่ของเราคือหน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ของสงฆ์คือการอยู่เพื่อปฏิบัติสมณธรรมของเรา
ครับ
แต่ผลแห่งการปฏิบัติถ้ามันจะเกี่ยวข้องกับศรัทธาญาติโยม
ครับ
ที่เขามีบุญวาสนาบารมีหรือมีปัญญา
ครับ
ที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรานั่นแหละเราจึงอบรมสั่งสอนก็ได้
อืม
แต่เราไม่ต้องไปโฆษณาไม่ต้องอะไร
ครับ
มันโยมหลายคนมาเนี่ยต้องตั้งใจมาเที่ยวแค่น้ำตก
<laughs> ครับ
อ้าวพับผูมาเจอวัดอ้าวมีวัดที่นี่เหรอโอ้ยทำไมสงบเงียบทำไมสัพพยาดีเอาทำไมท่านไม่โฆษณาวัด
อืม
<laughs> ไม่เคยโฆษณาแต่ไม่เคยโฆษณาแต่ก็
<chuckles>
มันก็เหมือนอะไรล่ะคนเรานะมันก็เหมือนนั่นไปเอง
ครับ ไปตามเหตุปัจจัยนะครับนะ
ใช่ตามเหตุตามปัจจัยมันก็เหมือนกับกลิ่นดอกไม้น่ะ
ครับ
ถึงมันจะอยู่ในป่าในอะไรไม่เห็นดอกมันนะแต่กลิ่นมันก็โชยหอมให้คุณเขานั่นเองเลยเหมือนกัน
อืม ครับ
วัดเราถึงเราไม่โฆษณาประชาสัมพันธ์ไม่อะไรมากมายแต่มันก็มีคนที่รู้จัก
ครับ
ก็เหมือนกับโยมเนี่ยอยู่ๆก็อ่ะ ทั้งที่เคยมามั่งไหมหลายคนที่มาที่นี่โอ้โห
<chuckles> ครับ
บอกผมไม่น่าเชื่อจะมีวัดที่นี่เลยเนี่ย หรือบางทีก็มีเหตุเหมือนกับมีอะไรดลให้เข้ามา
ครับ
จะไปอีกที่หนึ่งแต่ก็หลงมาที่นี่ก็มี <laughs> นี่แหละเพราะทุกอย่างก็เรียกว่าให้มันเกิดตามเหตุตามปัจจัย
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจปฏิบัติธรรมก็มา ก็อยากฝากให้ชาวพุทธเรา
ครับ
ว่าจริงๆเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เรา เป็นหลักธรรมคำสอนที่ทรงคุณค่ามากที่สุด ธรรมะของพระเจ้าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยถึงความดับทุกข์พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงแต่ทุกวันนี้ที่
ครับ
ชาวพุทธเราทุกคนที่ว่าทุกข์เดือดร้อนร้อนคือเราเป็นพุทธแต่เปลือกกัน
อืม
เราไม่ได้เอาหลักธรรมคำสอนที่แท้พระเจ้าไปปฏิบัติกันเลย
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องราวของศาสนาเรื่องราวของพิธีกรรมต่างเราจะสอดแทรกแต่ความสนุกความสนุกสนานเพลิดเพลินเลย
อืม ครับ
เราเห็นว่าในงานทุกงานเนี่ยต้องมีกินเหล้ามีเต้นร้องรำอะไรเป็นสนุกสนานกันไปหมด
ครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน เราจะเข้าใจแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีงานบุญก็
อืม
สนุกกันอย่างเดียวเพลินกันอย่างเดียวเนี่ยที่ไหนก็เป็นงั้นเพราะนั้นเราก็เลย มันอยู่แค่เปลือก
ครับ
ถามว่ามีบุญไหมมันก็มีแต่มันก็ปนบาปอยู่ในตัวนั่นแหละ
<chuckles>
พอหลังจากนั้นมันก็อะไรเกิดขึ้นก็ชั่วคราวนะ
ครับ
หรือบางทีก็ สนุกสนานกันแล้วก็อะไรขาดสติ พลั้งเผลอไปกินเหล้าเมายาทะเลาะเบาะแว้งยิงกันฆ่ากันเราเห็นในข่าวกันเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเลยงานบุญก็เลยไม่ใช่บุญเป็นบาปไปซะแต่นี่ถ้าเราหันเข้ามาสนใจจริงๆเนี่ย
อืม
ก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าคนปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ก็ ต้องมีความทุกข์จริงๆแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงอีกต่างหากนะ <laughs> มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะสนใจเข้ามาปฏิบัติ
ครับ ครับอา ครับ
แล้วค่อยเข้ามาซึมซับเอาหลักคำสอนพระเจ้าเข้ามา อันดับแรกแค่ศีลนี่ก็โอ้โหนั่นละ
ครับ
พระเจ้าว่าเรื่องศีลเนี่ยสำคัญ เพราะเราจะดูทุกวันเนี่ยสังคมคือเราเดือดร้อนทุกวันเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
คือการล่วงละเมิดแค่ศีลห้านั่นเอง
อืม
กฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยมันแค่ไอ้ยุบยุบยิบยิบไปหมดอะแต่ความจริงมันก็ออกมาจากศีลห้า
ครับ อืม
การฆ่ากันเนี่ยเอาพระเจ้าก็ห้ามแล้ว
ครับ
ปาณาติปาต ปาณาติบาตเอาเรื่องนะตั้งแต่ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่ามนุษย์สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดท่านห้ามเลยนะ
ครับ
แต่นี่เราดูคนเต็มคุกเต็มตารางก็เพราะอะไรทั้งฆ่าทั้งเจตนาไม่เจตนาอะไรก็อยู่นั่นแหละ ต่อมาก็อทินนาคือการลักทรัพย์
ครับ
การปล้นการจี้การขโมยการฉ้อโกงการคอร์รัปชันอันอยู่จัดอยู่ในประเภทนี้หมดเลยเห็นไหม
ครับ
นั่นแหละออกมาจากนี่หมด ต่อมาก็คือกาเมสุมิจฉานี่แหละ
ครับ
การ นอกใจสามีภรรยาหรือ การช่วงชิงความรักกันเนี่ย
ครับ
นี่เห็นไหม ความไม่พอกันในสิ่งมันก็ฆ่ากันเต็มบ้านเต็มเมืองต่อมาความมุสา โกหกมดเท็จทางออนไลน์นี่โหยิ่งอย่างนี้โซเชียลเนี่ยทั้งนั้นเลย
ครับ
เนี่ยสุดท้ายก็สุรายาเสพติดนี่ ห้าข้อแค่นั้นแหละ เนี่ยคือว่าความ
อืม
ที่จริงแล้วก็คือเนี่ยสิ่งที่เป็นสากลของโลกของความเป็นมนุษย์เราอยู่เนี่ย
ครับ
มนุษย์หรือสัตว์เนี่ยถ้ามีตรงนี้โอ้โหสุดยอดแล้ว
อืม
แต่ทุกวันนี้มันกฎหมายต้องอะไรเยอะแยะหมดก็คือมันกระจายไปจากอันนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นฐานของชาวพุทธเราถ้าทุกคนเอาแค่ศีลห้าได้ก็เหลือกินเลย
อืม
ต่อมาเพื่อ เรามีเจตนาแค่เจตนาเราก็ได้แล้วเห็นไหมเราไปงานไหนก็
ครับ
มะยังพันเตวีซุวิซุขอศีลปาศีลห้าแต่ส่วนใหญ่พอขอศีลห้าจบพระยังเทศไม่จบเลยทางนี้ล่อเหล้ากันแล้ว <laughs> ทางนี้กินเหล้าเมากันแล้วเนี่ยนี่มันต่างกันตรงนี้นะเนี่ยมันคือเราว่ากันไปตามนกแก้วนกขุนทอง
ครับ
ไม่มีเจตนาจะเอาจริงมันความสุขไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราตั้งใจเจตนาจริงรักษากันนะพุทธเจ้าก็บอกท้ายนะสีเลนะสุขติงยันตินะ
ครับ
ศีลจะทำให้เกิดความสุขเห็นไหมบ้านไหนลองมีศีลครบดิ
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเป็นคนมีศีลมันอยู่เป็นปกติสุขละถ้าไม่มีศีลทะเลาะเบาะแว้งกันตีกัน ผัวเมียตีกันเอาลูกกับเต้ากับพ่อกับแม่ตีเอาเดี๋ยวไหมลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็มีไหมข้างยาบ้าเห็นไหม ต่อมาก็สีเลนะโภคสัมปทาหมายว่าศีลจะทำให้เกิดโภคทรัพย์เห็นไหม การหาทรัพย์สมบัติทั้งหลายถ้าเราไม่มีศีลเราจะไปลองไปหาดูสิ
อืม
เราจะโอ้โหลองเราไปฆ่าคนเราไปลักทรัพย์มันโอ้โหเรามีแต่จะหนีตำรวจจะหนีเราจะมีเวลาไหนไปหาโภคทรัพย์มันจะได้แน่แต่เรามีศีลปั๊บโภคทรัพย์คือเรามีต้นทุน
อื ม
ไปไหนเขาก็เชื่อถือไปทำงานทำการค้าขายก็มันก็มาจับต้องมีศีล
ครับ อืม
ต่อมาก็คือสีเลนะนิพพุตินิพพุติงดับ
ครับ
คือสามารถดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นศีลเป็นพื้นฐานในการที่ดับทุกข์เพราะชาวพุทธเราเนี่ย เรามีทุกข์อะไรอะไรถ้าเรากลับมาสำรวจตัวเองจริงๆก็คือเกิดจากการกระทำของเราเองนั่นแหละเราไม่มีศีลข้อแรกเพราะฉะนั้นเราถึงมีเรื่องมีราวเข้ามาเมื่อเราไม่มีศีลเราทำอะไรอันนั้นน่ะมันเป็น
อืม ครับ
ผลสะท้อนกลับมาที่เราว่าวิบากกรรมมันก็กลับมาหาเราเอง ไม่ช้าไม่เร็วมันก็ต้องมาหาเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นฐานของมนุษย์เราเนี่ยศีลห้าเนี่ยก็เหลือกินแล้ว ต่อมาก็คือมาฝึก
ครับ
สมาธิฝึกให้จิตเนี่ยเป็นสมาธิเพราะจิตเรามันคิดวอกแวกเรื่องนั้นเรื่องนี้มันฟุ้งซ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
ที่มันทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็ทุกข์เพราะความคิดกัน
อืม
คิดนั้นนี่อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากมีอยากเป็นอันนั้นก็ยังไม่ได้อันนี้ก็มันก็วนไปเงี้ย
ครับ
สุดท้ายเรื่องมันสะสมหมักหมมมาคน มันจะเป็นโรคจิตจะบ้าตายก็เพราะอย่างนี้แหละไงเพราะไม่ได้อบรมจิตนี่เรามาฝึกสติของเราเนี่ยเพื่อให้จิตเราเนี่ยมีสติมีสมาธิมีความสงบมีความมั่นคงขึ้นมา
อืม ครับ
เมื่อจิตใจเรามีสมาธิแล้วมันก็ ไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวง่ายมันตั้งมั่น
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้จิตใจเราวอกแวกได้มากหรือฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย
ครับ
คนที่เป็นบ้าทุกวันนี้ก็เพราะฟุ้งซ่าน
<laughs>
เข้าโรงพยาบาลบ้าเต็มเลยสุดท้ายบางคนขนาดฆ่าตัวตายที่ดูสินั่นเห็นไหมทุกวันเราดูดิไปไม่ไหวเว้ยไปไม่เอาคลั่งบ้าจนกระทั่งเนี่ยฆ่าตัวตายกันเยอะแยะ
ครับ
แล้วจริงๆก็แก้ปัญหาสุดท้ายก็คือปัญญา
อืม
เข้ามาหาผู้เจ้าใช้ปัญญาแก้ มันไม่มีอะไรทุกอย่าง
ครับ
มันก็มาจากตัวจิตตัวเดียว
อืม
จิตที่มันเกิดความหลงมาตัวเดียวคือเรียกว่าหลงถ้าผู้เจ้าเรียก อวิชชาก็ได้
ครับ
คือความโง่หรือความหลงคือความไม่รู้แท้
อืม
ในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อเรามันหลงแล้วมันเห็นผิดแล้วมันเข้าใจผิดแล้วมันก็ทำในสิ่งที่ผิดไปดีเนี่ย
อืม
เห็นไหมเราเฮ้ยมันเป็นงี้พอเราทำมันไม่ใช่ผลออกมาอ้าวเฮ้ยตายเลยเห็นไหมนั่นแหละมาจากความโง่ความหลงของเราเองเรียกอวิชชา
อืม ครับ อวิชชา
มันต้องใช้ปัญญา
ครับ
พระพุทธเจ้าสอนใช้ปัญญา ปัญญากับพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงมันทุกข์มาจากอย่างนี้นะแต่คนเราเนี่ยทุกข์จริงเนี่ยมันมีทุกข์ที่เป็นสัจธรรมของมนุษย์เราที่เสมอกันหมดเนี่ยไม่ว่ายากดีมีจนคนยากคนจนคนรวยพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกลุ่มพีกับสุขทุกข์เดียวกันหมด
ครับ แล้วเราทำยังไงให้มัน
เกิดมาแล้วเนี่ยทุกข์อะไรก็ทุกข์เพราะความเกิดนี่แหละ
ครับ
ทุกข์เพราะความแก่นี่แหละ
ครับ
ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะความตายนี่แหละ นอกนั้นก็คือทุกข์จากความที่เราประพฤติปฏิบัติผิด
อืม
ทุกข์จากความเห็นผิดทุกข์จากความคิดผิดทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ เกิดความไม่สบายใจทุกข์คับแค้นใจเห็นไหมล้างแค้นกันสารพัดโอ้โห
อืม
บางทีผัวเมียรักกันมาอย่างดีโอ้โหโกรธกันฆ่ากันเอาน้ำกรดมาราดเอาไฟมาจุดเผานู่นมันทำแล้วความรักที่เคยมีมันหายไปไหนหมดเนี่ยเลยทุกข์ความแค้น
ครับ ครับ
แค้นกันความไม่สมหวัง
ครับ
เนี่ยทุกวันเห็นไหมทำธุรกิจค้าขายทำไม่สมหวังสมปรารถนาจนเป็นบ้าเลยนะโอ้โหทำอะไรก็ล้มเหลวอะไรเนี่ยไม่สมปรารถนา
อืม ครับ
เนี่ยสิ่งนั้นนะแล้วก็ทุกข์ความพัดพราก
อืม
เห็นไหมพัดพรากจากอะไร สามีตายจากกัน
อืม
ลูกตายจากพ่อจากแม่
ครับ
ลูกตายจาก ไอ้พ่อแม่ตายจากลูกจากเต้าเห็นไหมเนี่ยทุกข์เพราะความพัดเนี่ยไม่เป็นสามัญความทุกข์เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พระเจ้าก็ให้ใช้ปัญญามาให้เห็นตามความจริงว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไร
อืม ครับ
เราทุกข์อะไรในขณะนั้นเราก็ต้องแก้ตรงนั้นเห็นไหมเราก็มีวิธีแก้เพราะวิธีแก้คืออะไรศีล
อื ม อืม
สมาธิปัญญานะเพราะที่เขามาปฏิบัติธรรมที่มาอยู่เนี่ยคือสงบ ในความสัปปายะธรรมชาติเนี่ย
อืม ครับ
พอสุดท้ายจริงก็คือเราก็หันกลับมาอยู่กับความเป็นจริงของธรรมชาติ
ครับ
ปัญญาที่เห็นความเป็นจริงของธรรมชาตินั่นแหละ
อืม
แล้วเราสามารถทำจิตของเราให้อยู่กับความเป็นจริงของธรรมชาตินั้นตามเหตุตามปัจจัยนั้นนั่นแหละ
อืม ครับ
เราปรับตัวเข้ามานั่นแหละคือสูงสุดของปัญญา
อืม
เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่มันเกิดมาก่อนเราอีกไม่รู้กี่กับกี่คันกี่ล้านปีแล้วเมืองพะเยานี่เกิดมาก่อนเรา700 ปีเราเพิ่งเกิดมาปั๊บเราอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ต้องเป็นนี่เห็นไหมนี่เราไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของมันทุกอย่างมันเป็นมาของมันเงี้ยแต่เราเกิดมาอย่างนี้แล้วเราเฮ้ยเราอยู่นี่เราต้องปรับตัวเข้ากับมัน
ครับ ครับ
เหมือนเวลาเนี่ยมันมีความมืดความสว่างความร้อนความหนาวเนี่ย
อืม
เฮ้ยเวลานี้มันหนาวจะทำไง มีเฮ้ยอย่าหนาวเว้ยนั่นคือนั่นน่ะอะไรเขาเรียกอะไรตัณหา
อืม
ความไม่อยากให้มีอย่างนั้น
อืม
มันผิดธรรมชาติไหม
ครับ
แล้วใครเป็นทุกข์สุดท้ายเราก็เป็นทุกข์นะแต่ตอนเราเฮ้ยนี่ฤดูหนาวแล้วเราต้องเตรียมเสื้อผ้า
อืม
เตรียมอาหารให้พอเพียงพอเตรียมอะไร นี่คือว่าการปรับตัวใช้ปัญญาครับปรับตัว
อืม
นี่อ้าวถ้ามันหน้าร้อนเลยทำไงล่ะเราก็ต้องมีวิธีแก้ คือสามารถที่จะ รู้เหตุปัจจัยของมันแล้วไปแก้ที่เหตุปัจจัยของมันโดยตัวเราปรับเข้าสู่ธรรมชาตินั้น
อื ม
การปฏิบัติธรรมทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้เอง
ครับ
พอสุดท้ายแล้วสูงสุดก็คือว่า เห็นทุกอย่างแล้วเป็นทุกข์
อืม
ว่าการเกิด การแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ต้องเห็นด้วยปัญญาว่ามันเกิดมันทุกข์ยังไง
อื
เราเกิดมาเรามานั่งอยู่เวลานี้เราเฮ้ยไม่เห็นไม่ทุกข์อะไรแต่ลองถามตอนวันเราเกิดสิก่อนที่เราเกิดสิแม่เราเป็นยังไงอุ้มท้องเป็นยังไง
ม ครับ อืม
แล้วในขณะที่อยู่ในท้องเราเป็นยังไง ในเวลานี้เราได้แขนได้ขาได้ตาได้อะไรมาแล้วทำอะไรก็ได้นะแต่ตอนอยู่ในท้องแม่เราทำได้ไหมเป็นก้อนเลือดเราทำได้ไหม
อืม อืม
ก่อนหน้าเป็นงั้นเราเป็นยิ่งกว่าเป็นตัวอะไรอีกใช่ไหมมันทุกข์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเกิดมันทุกข์ถึงขนาดที่พระเจ้าถึงบอกว่าชาติปีทุกขาการเกิดเป็นความทุกข์
ครับ